วานไปเก็บเห็ดฮักกะมาบ่
โอ้ย แม่นหั้นแหล้ว
ปาดไปเก็บมาแต่ไสมาเบิ่งดู
ได้บักหลายหนึงไปแต่เช้าพุ่นน่ะ
อืมเอามาเบิ่งดูปาดบ่ตายเข้าและบ่อีหล่ะ
อืม
แกงแซ่บๆเด้อเฮ้ย
ปา ด
ได้การ
ปาดเห็ดอีหยังก็บ่งามแท้ปืด
พุ่นน่ะ หลายคักกะหลายแน่ยังวะ
พากันมาแต่เช้าหั่นบ่ปาดคือมางามแท้ดูดอกเห็ดแหม
เบิ่งดู พุ่นน่ะ
โอ้มางามคือคนแท้
คือมางามคักคืองามคือเจ้าของแท้
เนาะ สีแดงอุ้มทุ่มคือข่อยเนาะ
อืม
<laughs>
เอ๊ะ
เอาเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ยาย
อันเห็ดขมเห็ดเผิงขม
โอ้เฮ็ด
มันเกิดใหม่มันดินมันงามมันละดอกนาแหล่ๆมันงามแหมมันเกิดใหม่
บ่ อืม ฝนตกเมื่อกี้นี่บ่
เออฝนตกวันกี้นี่แหละป้า
แกงเฮ็ดหยังจังสิแซ่บ
อัน
โอ้ยแกงใส่หม้อตัว
บ่ <laughs>
ใส่ผักติ้ว
โอ้
หาผักติ้วมาใส่น้ำเอาหม้อเอาหม้อข้างก่อนเด้อล่ะ
ย พี่น้องมาได้พุ่นน่ะ ยายบ้านไปเก็บเห็ดได้หลายคัก
อัน สุยะหมกหม้อเด้อ
เออ
มันต้องแกงเห็ดนะยะหมกหม้อ
ต้มจืดๆก่อนแมันบ่ค่อยแกงอืม
เออ ต้มจืดต้มจักสองน้ำ
อุ๊ย บ่แม่นข่อยได้ยินเขาเจ้าว่าก้อยว่าซั่นแซ่บบ่
แซ่บ
มันสุดยอด
นาน
อืมนั่นเด้แซ่บก้อยมันแซ่บแล้ว
ก้อยก็แซ่บว่าซั่น อุ้ยคักๆๆๆๆ
โอ้ยเฮามาไปเก็บได้ล่ะมื้ออื่นเช้าเฮามาไปแต่เช้า
ไปแตาเศร้าแล้วเฮา
ไปตั้งแต่ตีห้าพุ่นเนาะผู้อื่นเนาะ
เออเออมื้ออื่นเฮาไปตีหาเก็บมันได้
มาใหม่ จื้อไว้แล้วบ่ดอนใดมันออกนอน้อยๆนั่น
เออ
มันสิใหญ่ได้มื้ออื่นเนาะ
บ่ปกไว้ละบ่
โอ้ยเอาอันใบอันเรียกว่าใบใบต้นมันเห็นไหม
อัน
ใบหยังซากบ่
ใบยูคาบ่
เออเอาโพะไว้แล้ว
ใบยูคาใบหินนรงค์โพะไว้แล้วเออ
หลายหนึง อืม อันนี้น้อยนี่เขาบ่ทันได้เอาเด้
อืมอืม
นี่
อันกีน้อยๆมันก็เฮ็ดไว้
แต่ว่า
อันปกไว้ให้มันเกิดมา
ซ้ำซ้ำนี่เราบ่ต้องเอามันดอกเอาไว้ให้มันอ้วนมันใหญ่
เออมันอ้วนมันใหญ่มื้ออื่นนำเอา
ตื่นเช้ามามันสิซ้ำพี่เด้ข้อยว่า
<laughs> โอ้
อุ้ยสะออนสะออน
ยเฮ็ดอิหยังมันงามจะ